สำบายดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายพ่ออิหยังก็
<laughs> โอ
สำบาย้ดีพี่น้องทั้งหลายทั้งคุณตาคุณยายพ่อลุงแม่ป้าเอ้ยอาเราสู่หูสู่คนครับ
ย
ตอนนี้เฮาอยู่ที่ ข้างไปรษณีย์ มันเป็นตลาดพี่น้องอยู่นี่ ตลาด วาปีปทุมนะครับพอเรียนอยู่วาปีพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย มันหนองแชนใช่ไหม
แม่น
แล้วแล้วไปนี่สิลง
เดี๋ยวเมียวอ้ายมันพันลง
นี่ครับ ตอนนี้เฮาก็อยู่หม้องนี้ล่ะพี่น้องครับ โอ้ โอเดจอดรถได้ มาตรฐาน เอ เอฟ เอส นี่เด้ อั่น ต้มผักกินก็ได้ตั่ว
โอ้ยข้อยอยากไปตลาดเดี๋ยวนี้
ตลาดนี่ มันอยู่หม้องใดวะ
อยากเบิ่งเนี่ยมันมาแจกแจกอย่างนี้
ในตัวอำเภอ เพิ่งเอาผ้าไปซักเมื่อกี้นี่ล่ะ เพิ่งรู้ว่าอำเภอวาปีเรามีที่ซักผ้าแบบ ปั่นแห้งด้วย เพิ่นเพิ่งสร้างใหม่ มีบ่นี่ ฮะ แนมไกลไกลดิ มีไหม บ่เห็น
ว่าเบิ่งขอทานบ่วะ
แม่น มันก็สิมีพวกคอมเมนต์
เออ
ลบลบในทางที่ลบ ผม
เออ
ผมก็เลยจัดหนักให้เมื่อคืนนี้ครับ
บ่หนู หนูก็เลยหนูบ่ถ้ามันบอกสิอยู่หนูสิไปเบิ่งอยู่นี่หนูอยากถามมันว่า มันคิดได้จั่งใดซั้นเดะ
เพราะว่าเฮ็ดทำตัวเหมือนภาระ
เพราะว่าเราบ่ทันไปขอผู้ใดอยู่แหม
ภาระคนอื่นซี้ แปลกดีเดะพวกมาคอมเมนต์ไร้สาระนี่ แล้วก็บอกว่า อะไรนะ สองผัวเมียนี้ไปถ่ายทำไม ถ่ายทำอะไรแปดนาที ถ่ายให้หมาตัวไหนดูเขาว่าจั่งซี้ล่ะ
เออ
ก็เลยว่า โอ้ คือเว้าได้วะ
ก็มันตัวเบิ่งก็มันสิมาตั่ว
เออ เอ้า ตลาดอยู่ไสล่ะ
อืม
แม่นบ่
เออ
อ๋อ นี่มันเป็น อั่น
เป็น บขส. ล่ะก็
บขส
นั่นล่ะ คล้ายๆจะ
แต่ว่าบ่กล้ามาจอดดอกแถวนี้ บขส
ก็จะแม่นพากันรู้จักทาง
แล้วก็บอกว่า อิหยังเกาะ เอาเบสฟาดหัวไอ้เต๋าให้หน่อยซั้น
เออมันก็
แล้วก็
บ่ฮอดว่าโลกโซเชียลน่ะผู้ใดสิพิมพ์จั่งใดก็ได้บ่ใส่ใจดอกบ่ให้ค่า
แล้วก็อิหยังนะ พวกมึงมันเหมือนประสาท มึงตะโกนทำไมอิหยังประมาณนี้นะ เว้า เว้าให้อ้ายนะ
เออ
ถ่ายคลิปมึงพูดดีดีก็ได้ มึงตะโกนทำไมจั่งซี้นะเพิ่นว่า
ก็สร้างช่องเราแหมเฮ็ดจั่งใดก็ได้ตั่ว
ก็เลยว่า อันนี้เราบ่ใส่ใจเดะ อันนี้คือ คือ
เว้าเว้าสู่ฟัง
คือมันมันเป็นอดีตแหม
เออ
ผมเจอคอมเมนต์หลากหลายอีหลี คอมเมนต์หลาย คอมเมนต์ลบๆหลาย แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจนะ แต่ว่ามาเว้าให้ เมื่อคืนมาเดือดญ้อนว่า
บ่อยฟัง
อั่น ผมน่ะเฮ็ดตัวเป็นภาระ
เอฟซี
เอฟ ซี ว่าซั้นว่า ทำตัวเหมือนเป็นภาระ เอฟ ซี ผมขึ้นเลย ป๊าด กูไปเฮ็ดอิหยังให้เพิ่น กูไปเฮ็ดอิหยังให้กูไปเหยียบปากมันบ่วะหรือไงวะ เดี๋ยวรู้บ้านเลขที่กูนำไปหาฮอดเรือนเลยว่ะ
เบิ่งจากแอคเคาท์มันก็ซื้อบ่ยากเลย
แม่น ถ้า ถ้าเราทำ เราทำ
เพราะว่า
ถ้าทำจริงๆอะ กับผู้ที่มันมาคอมเมนต์มื้อที่อ้ายไลฟ์สดเดือดตอนนั้นเด้
เพราะว่ามันต้องเขียนเขียนชื่อจริงนามสกุลจริงอยู่แล้ว
แม่น
เออเออ
เออ โอ้ ย่างก็ย่างตำกันเนาะ พี่พี่ย่างเลย
แล้วมันสับสนอะไร
บขสขนส่ง อุปลาวฟังคลลลง
ไอ้นี่อยากกินน้ำซุปกันเอาไปฟัง
กินกิน
ไอ้เอาบ่
โอ้
ไปเสียทาง
ร้อน
ท่านจักหวานค่ะ
มื้อนี้แดดออก อีกสามมื้อแดดฝนสิตกอีกสามมื้อ ร้อนอีหลี โอ้ อ่า เดินออกทางเดินได้ เออ คิดฮอดยายผิว
เพื่อนว่านี่ถ่ายคลิปม่วนม่วน
เออ
คลิปไม่ไฟเนาะ
ลงคลิปดีบ่
ฮะ
มื้อวานเน็ตดีบ่
พอได้ว่าถ่ายแปดนาทีวันนี้หนูถ่ายสิบห้านาทีเลยต้องเบิ่งให้มันครบเด้อว่าหนูถ่ายหน่อยหนูถ่ายสิบห้านาที
เออ บอกให้ ทำไมไม่สั่งพักงานสองคนนี้เขาว่า
อุ้ยฝากฝากไม่โดนนะคะแล้วค่ะอันนี้ขายจังไง
ก็เลยงงว่า เอ้า
อันนี้
ไปถ่ายคลิปก็ถูกสั่งซัก สั่งซักงาน ผู้หนึ่งก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปบอกบอสโจอย่างงั้นอย่างงี้ โอ้ย จะเมื่อยเดะ เมื่อยนำ เอฟ ซี เดะ
อืมมันก็มีลูกที่บวช
มันมีหลายประเภทตั่วพี่น้องเอ้ย ซุมอั่นบ่พอปัวก็หลายหลาย ผู้ดีก็ดีดีเด้อพี่น้อง จักสิว่านำความใด
ซื้อฝากไม่โดนกันหกสิบบาทค่ะ
เอ่อ ตลาดเนาะ อยู่ไสล่ะทางย่าง อันนี้คืออะไรอะ เมี่ยงบ่
แต่เขาคือบ่คือบ่ปล่อยแล้วบ่เยอะเนี่ยน้ำตาลเนาะมองเป็นกับเขา
โอ้ ตลาดมีแต่แนวหอมหอมพี่น้อง หิวข้าวแรง ตาแซ่บ
เอ้านี่จังเลย
อยู่ไสตลาด
ฮะ
พู้น
หน่อยนะปะนะ
พู้นแหม พู้นแหมย่างไปพู้น
อันนี้
ครั้งแรกที่เดินตลาดอำเภอวาปีปทุม ปกติเราไปทุกอำเภอเนาะ แทบทุก แทบจะทุกอำเภอทุกจังหวัดทางภาคอีสานไปเบิดเลย
จากที่บ่ฮู้ทางเนาะ
แม่น จากที่ไม่รู้จักอำเภอ นี่อยู่นี่ จังหวัดนี้อยู่นี่ บ้านนี้อยู่นี่ ก็ได้รู้จักแล้วพี่น้องเอ้ย ห่าลางเทื่อไปดู๋หลายจน จนจำทางออกทางเข้าได้น่ะ โดยเฉพาะอำเภอจังหวัดศรีสะเกษครับ ไปเล่นอยู่นั่นหลาย จนว่าจำ อั่น อันนี้อันนั้นเขาได้เนาะ ตลาดสดเทศบาลตำบลวาปีปทุมครับ โอ้ย มาฮอดแล้วพี่น้อง
รถถูกดีเด้อ
ถึงแล้วนะ เอ้า ทางเทิงก็มีตั่ว
เอา
ย่างไปเทิงนี่
แต่ว่าแต่ว่าบอกว่าผู้ใดคอมเมนต์ลบๆมาคอมเมนต์หลายๆแหน่เด้อ
แม่น มัก
เพราะว่ามันสิได้ขึ้นฟีดนะ
แม่น
ช่องเรามันขึ้นฟีดปึ๊บแล้วนะบางคนก็จะเห็นหลายเด้
แม่นอันนี้
ผู้ใดได้เงินเฮาแต่ใด
หนึ่ง หนึ่ง ถ้าสมมุติว่า อั่น ถ้าสมมุติว่าเรา อั่น เว้าจั่งซี้มันเหมือน มันสิเหมือนการให้ท้าย
เออก็นั่นล่ะให้มาเบิ่งนั่นล่ะ
เออ
ก็มาเบิ่งให้มาเม้นด่าหลายๆตัว
เอ้า คือบ่ค่อยมี บ่ค่อยมี
ตอนนี้ก็บ่มาเด้บัดนี้พอบอกจั่งซี้ก็บ่มา
แม่นบ่มา
ก็น่าเบื่อ
กับไอ้ซุมเบิ่งคลิปแต่ว่าหั้น
ใครก็ได้
โอ้ เนาะ
ก็บอกว่าซื้อมาให้แหน่แล้วว่าเดี๋ยวสิซื้ออันนี้ไปฝาก
โอ้ เอาเอา
อุ๊ยน่ารักแท้หัวเราสิใส่ได้บ่ฮึ
ได้
บ่หัว
เอาถือถือถือ ยิ้มถือยิ้มถือยิ้ม
ถ้าเขาสินะใส่
โอเค ไป ฝากกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไป รู้สึกว่าเพลงลิขสิทธิ์มาแล้วเมื่อวานเจอลิขสิทธิ์ บริษัทอิหยังบุเป็นของกุ้งสุภาพรแหม เต้ยลาหน้าเฟซกับเพลงเมี้ยนเนาะ เจอเต็มเต็มเลย